ใช่ป่ะป๋า
เอาสวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะครับแล้วก็ออสตินเกมเมอร์นะครับผมกับผมที่อยู่ในเกม
เกมเมอร์
Roblox นะครับ Trader อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่เชิญใครทั้งนั้นนะครับ เล่นกับออสตินฮะนี่นี่ออสตินอยู่นี่นะฮะ
ป้าเต็น
ชื่อเกมอะไรไม่รู้
รับดีรับ
ดำเนินการอ่ะอ้าวเดี๋ยวยังไงกด E โอเคยอมรับครับ ยังไงเล่นไง
อืมอืมอืมอันนั้นไปด้านหลัง
อ๋อมันจะสลับกันอย่างนี้โอเคโอเคไปเอาติดนำไปก่อนเลย
ถอยถอยถอยนิดนึงถอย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 
เฮ้ยเกมเหมือนเกมรถรางเลยอ่ะจะหลุดไหมเนี่ยไม่หลุดเนาะโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังเหรอถอยหลังไปไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งถอยหลังหยุดถอยหลัง
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วอ่ะยังไงต่อยังไงตินเล่นไงเนี่ยเฮ้ยทำไมเงาทำไมเงาเราลอยได้อ่ะ
ไหน
ดูเงาดิไม่มีรถอ่ะรถไม่มีเงาไปไหนนี่
เก็บเงิ
ตุ้งดุงลางทาทำให้คุณท้าลง
น
<laughs> มีแก้ไขรถเข็นด้วยยังไงเกมมันดูช้าๆป่ะเนี่ยอัปเกรดดิมีตังค์เท่าไหร่ตอนเนี้ยมีมันนี่เท่าไหร่ห้าสิบห้าความเร็ว
ป้าป๋าหยุด
พลังเบรกเอ้ยนี่ที่
ป้าป๋า
ครับ
ทางยึกยักทางยึกยักไป
ไหนไหนเฮ้ยมีคนแซงไปอ่ะเฮ้ยทำไมแกเก็บเหรียญไหมล่ะเก็บเหรียญแล้วไม่เฉยเลยเหรียญมันสปอนใหม่ไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
ยังไงอ่ะ
อย่าเพิ่ง
ปีไม่ได้กดเลย
กดมันถอยหลังได้ไง
นี่เหรียญนี่เหรียญแมวเหรียญแมวเหรียญก่อนเมื่อกี้ไม่ได้เหรียญมา
กด
กดแล้วเอาเหรียญตรงนู้นด้วย
ไม่
อีกอันเดียวอันเดียว
ไม่
อ่าไปต่อมีคนจะมาแซงอีกแล้วอ่ะเก็บเหรียญเร็วๆ
ป้าป๋าหลังถอยหลัง
ถอยหลังอ่ะถอยหลังถอยทำไมอ่ะ
ไปหน้า
อ่าไปไป ไป let's go let's go โอ้ย มันจะขโมยเหรียญแล้วอ่ะ slow ไปไปไป อายุ อย่างนี้ป่ะ อ้าว ต้องไปชนตรงนู้นก่อนเหรอ ชนแล้วจะตกไหมเนี่ย ไปเปลี่ยนกดไป ชนก่อนบับ อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ
ไปด้านหน้า ไปด้านหน้า
ไปด้านหน้าคืออะไร เนี่ย
เรียบร้อย
ต้องรอก่อน รอสลับราง อ๋อ เราต้องจอดรอก่อนใช่ไหมจนกว่าเขาจะสลับรางให้ อ่ะ รอ สลับ โอเค ตีนปล่อย โอเค แล้วไงต่อ อึ๊บ จะตกไหมเนี่ย ไม่มีตกใช่ป่ะ ปีไม่ได้กดอะไรแล้วนะ เบรกยังไงอ่ะ กดเบรกได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
หยุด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 
ตีนกดตีนกดตีนกด โอเค ไปครับ ไปเรื่อย
กินอะไรอะอะไรอะ
ฮะ
เห็นอะไรไหม
ไม่เห็น หยุดหยุดตีนกด โอเค โอเค ได้ได้ โอเค เตรียมตัว ตีนกด ตีนกด โอเค
ไป ไม่เยอะแจกเขาพ่อบ่าเขาหน้าติดบัก
เล่นงงๆอยู่นะ แต่ก็โอเคได้อยู่ครับ
ว่าที่ใกล้เจอแล้วใกล้เจอกินโต๊ด
โอ้ยังไม่ถึงร้อยเมตรเลย อะไรอ่ะ
นะ
โอ้ย หายไปพอดีเลย เลือดลดปะเนี่ย
ไม่
ใช้ได้อยู่ สโลว์
ไม่สโล
ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ โอเค ขึ้นไป แมปกว้างอยู่นะ จะไปถึงร้อยเมตรไหม มีจุดเซฟไหมเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวดูซิ อัปเกรด สุขภาพแล้วกันนะ มีเลือดเยอะๆก็ดีครับ
เรียบเกตหกสิบห้า
โอ้ ทางชันเหลือเกิน
ในทางชันทางทางตาย
ไปครับ ไปต่อ ขึ้นไป เนิบเนิบมาเรื่อยๆ ไม่หลุดโค้งก็โอเคแล้ว ฮะ มีคนยิงมาเหรอ อ๋อ ยิงจากปราสาทอ่ะ โอ้ย รอด รอด อ้าว
ถอยไปด้านหลัง
โอเค รอดครับ
ไม่รอด เลื่อนรถ
เลือดลดไปเยอะเลย โอเค นิดนึงครับ เดี๋ยวสุขภาพเพิ่ม หกสิบแปดแล้วอะ
พ่อไม่เพิ่มหรอก
ความเร็ว
ป้าป๋าน่าจะไม่เพิ่มนะ ป้าป๋า
วางเบรกครับผม
น้ำไม่มีน่าจะไม่เพิ่มนะ
ตังไม่พออะ จบแล้วเหรอ อ๋อ ร้อยหน่อย ร้อยหน่อย เปิด โอเค
เหรียญนะเนี่ย ด้านหลัง
โอเค
หลังหลังหลัง หลัง
เก็บไม่ได้ข้างหลังอ่ะ โอเค เบรกไม่ได้เลยนะ แล้วมันไม่มีฮิวเมื่อกี้
มี
เราผ่านแล้วไม่ใช่หรอ
หืม
เราผ่าน stage แรกมาไม่ใช่หรอ
ไม่
ไปต่อครับ หมุน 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 เจ็ดสิบแล้ว สิบเก้า ยี่สิบ เหรียญได้น้อยมากเลย ค่อยๆไป โอ้ ทางสูงชันมาก โอเค เบรกหน่อยติ้น เบรกนิดนึง โอเค ใช้ได้ เบรกกดอะไรไม่รู้ อ้าว ทำไมไม่ไหลอ่ะ ลิงกดเหรอ กดทำไมอ่ะ ไปต่อไหมเนี่ย
ก็กดเองดิ
โอเค ไปต่อครับ ได้เหรียญมาเพิ่ม โอเค ใช้ได้ ลงไปครับ ไม่มีหลุด ไม่มีหลุด สบายสบาย ชิวๆ โอ้ย โอเคครับ อ้าว ถอยได้ไหม
ได้
เริ่มใหม่เหรอ
ได้
เอ่อ โอ้ my god เริ่มใหม่เลย
เดี๋ยว ต้องมีเซฟตัว
มีอะไรมีอะไรขายบ้างเนี่ย ค่าเริ่มต้น เป็นรถถังเลยเหรอ สุ่มได้เหรอ ไหนจะสุ่มดิ สองร้อยแปดสิบเหรียญ เอาตังค์จากไหนกันมาน่ะ มีสัตว์เลี้ยงปะเนี่ย Activity อ่า activity
ไป มา
อ่ะ มารถขึ้นรถมาแล้ว ไปเลย ถอยหน่อยครับ มันไกลเกิน ดีไม่ได้เริ่มต้นนะ กลับมาจุดเมื่อกี้ใหม่ แปดสิบห้าครับ ความเร็วเร็วสูงอยู่นะ ติดไฟไปเลยอ่ะ
แรก
โอเค ชิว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  บอก slow down นะ slow down สี่สิบหรอ ไปเรื่อยๆนะ โอเค เกือบหลุดครับ เกือบหลุดใช้ได้ใช้ได้ ไปเรื่อยๆ เห็นไหมไม่มี ไม่มีเงารถนะฮะ มีแต่เงาคนไม่มีเงารถ ว้าใช้ได้เลย แจมนี่ฮิว ตุ้งนุง หยุด โอเค เตรียมตัวครับไปได้ เย้ โหต้องเล่นกี่รอบเนี่ย ถึงจะได้สองร้อยอ่ะ
เดียว
เบรกหน่อยติดเบรกหน่อยเบรก
ไม่เบรก
เร็วเกินเร็วเกิน โอเคโอเคโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ไปฮะไปเรื่อยๆ เบรกไม่มีอ่ะ
เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย
เกมนี้โหดเอาเรื่องนะครับไม่มีเบรกให้ เอออ้า
ถ้ำ โซนถ้ำภาษาโซนถ้ำ
โซนถ้ำ ตูดติดไฟเห็นเปล่า ตูดติดไฟ
ไหน
โอ้เร็วจัด
ไหนดูดิ
เอื้อเอื้อ
ภาษาถ้ำของแท้
โอเค ลงไปเรื่อยๆแล้วลึก มันน่ากลัวนะ ลองเปลี่ยนเป็นโหมดอันนี้
ศูนย์
อะไรนะ โหมด อะไร first person มันมองไม่เห็นอะ มันไม่ให้มองครับมันมุมมองบูที่สามอย่างเดียวนะ โอ้โหเกือบพัง
ไฟไหม้
โอเค ไฟไหม้ไฟยังลุกอยู่เลย
เจอไฟไหม้
แล้วเบรกยังไง โอเค
ไปได้
กำลังเบรกเบรกใช้อะไรอ่ะ
ไปได้
ไปสิ เบรกครับผม
ไปไปไม่ได้แล้วเย้
เอาติดไม่ปรากฏไปอ่ะ
มันกดไม่ได้เลย
ติดตัว ไป โอเค ความเร็วความเร็วคงที่ฮะ คือเขาขยันทำด่านมากเลยนะ เออ อู้ ไปครับ ไปต่อ โอ้เข้าโค้งจะอ้วกแล้วครับโอ้ โอ้ roller coaster โอ้มีอีกโอ้ ขึ้นเนินอีกโอ้จะอ้วกแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้หมุนตัว ขึ้นบนไปครับ
ดูป่า
อู้อะอู้อะ
ดูคนแน่นอน
จะโดนค้อนไหม
ต้องเล่นความแล้ว
เอื้อ โดนไปหนึ่งดอกครับแต่เลือดยังเยอะอยู่นะได้อยู่
เออเจอเจอ
roller coaster
อุลติบิดีพ่อเหมือนหัวแน่นอน
เอาลืม เป็น สุขภาพนะฮะเพิ่มนิดนึงฮะ หมดตรูดครับ เอื้อ ขึ้นไปโค้งไปฮะ เอื้อ เราจะผ่านด่านนี้ไม่ได้ไหม
ว่าเพิ่งสิบห้าเองเป็นร้อยแล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริง
คือระดับเยอะมากเลยนะ อ๋อความสูงมันต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่ขึ้น ไปเรื่อยๆ ไกลอยู่นะ ดีได้เหรียญมาเยอะอยู่
ไม่มีคนชื่อว่ายูด้วย
อยู่
ยูใช่
ไปครับไปครับหมุนซ้ายหมุนขวาครับ เฮ้ยรอดรอดคอมาได้ไงอ่ะ
ภาษาชอบทำเด็กเล็ก
ชอบทำเล็กๆ เอื้อขึ้นมาแล้วครับ
ไม่มีฮิวเหรอเนี่ย
สามสิบสองเมตรยังไม่มีฮิว ฮิวข้างหน้านี่ไงเจอฮิวแล้ว
อะไรอะ
อะไรอ่ะการเริ่มต้นอ่อนน้อมมันสักอย่างเนี่ย
ดันเดิมปะ
ใช่ป่ะ ไม่ใช่มั้ง
ขวาถอยหลัง
โอเคเตรียมพร้อมนะ ไป เอาตีน โอเค ไปครับ ตอนนี้เราออกมาออกออกทะเลแล้วเนี่ย
สองร้อยแปดสิบ
อู้ ไกลอยู่นะ ไปครับ โอ้วะ ไกลอยู่เนี่ย ติดอะไรนะมี ไฟลุกข้างหลังครับเร็วจัด เฮ้ยเข้าโค้งเอื้อเอื้อเอื้อ โอ้โหเข้าโค้งแรงมากครับเอื้อเอื้อ
เฮ้ยฉันชอบที่นี้เลย
โอเค ปัญหาที่เบรกยังไงอะ เบรกไม่ได้เหรอ ไม่ให้เบรกอะครับ อยากเบรกอะเบรกไม่ได้อะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อย slow slow เขาบอกให้ slow เฮ้
ไม่สโล
อ
ไม่สโล
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่ได้ กด บี ได้ไหม กดอะไรไม่ได้เลย คือความเร็วไม่ลดลง โอเค ต้องให้ตีนเบรกอย่างเดียวนะถึงจะได้ โอเคค่อยๆไปฮะ ไปไป โอ้ไปสุดขอบฟ้าตรงนู้นอีกอะไกลจัด
พ่อป๋าไปไปสวรรค์ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ ไกลมากอะ มีน้ำตกด้วยอะ
ไปลงไปเลย
ขึ้นไป โอ้ my god เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ยูเทิร์นขึ้นมาฮะ ว้าว ยังไม่ถึงร้อยเมตรสักทีฮะยี่สิบแปดเมตร เรามาด่านอะไรแล้วเนี่ย เรามากันโคตรไกลฮะ แต่ความสูงยังไม่ถึงไหนเลย หิวแล้วครับโอเคไปต่อ
สองร้อยแปดสิบเรียบร้อย
เฮ้ยไป โอ้โหติน เกือบตุยแล้วน่ะไม่มีทางลงแล้วน่ะ เบรกตินไปข้างหน้าหน่อย
ไม่ไปทางหน้า
ฮะ
ไปข้างหน้า
ข้างหน้าไหน อ้าวตันอีก
ดี ที่ต้องการตายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตีไปสุ่มไง
อ้าว เรียบร้อยครับ โอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเกมอะไรไม่รู้เนี่ย เหนื่อยมากโอเคแล้วเจอกันครับ